นางไหมค่ะคุณผู้ชมว้าว นางไหมสวยมากๆเลยค่ะ มีใบเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ต้นไม้จะงามจะสวยนะคะ เราต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะ สีเขาก็จะเข้มสวยแบบนี้เลยนะคะว่า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ปลูกบอนสีไว้ที่บ้านนะแล้วปลูกตั้งนานแล้วหรือว่ามันยุบไปนะคะโผล่ขึ้นมาแล้วใบเล็กไม่สวยไม่งามเลยค่ะแม่จิ๋มนะคะคำถามนี้เขามาถามเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมลองใช้สูตรนี้กันดูนะจ๊ะแม่จิ๋มใช้แล้วได้ผลนะ เพราะว่าใช้ประจำเลยบอนสีที่บ้านสวยงามทุกต้นเลยนะคะ จากสิ่งนี้จ้า เปลือกไข่นะคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะ เก็บไว้นะ มีประโยชน์มากๆทำให้บอนสีของเราแข็งแรง แทงหลอดดีมากๆ ใบใหญ่ สีสวยอีกต่างหากค่ะทำยังไงใช้ยังไงให้ถูกวิธีด้วยนะคะคุณผู้ชมทำง่ายก็จริง แต่ว่าใช้ไม่ถูกวิธีต้นไม้ของเราก็ไม่งามนะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมก่อนจะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ให้ถูกวิธีพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำปุ๋ยเปลือกไข่กันนะคะนำเปลือกไข่ที่ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยตากแดดนะคะ ลงไปตำหรือว่าบดให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ พืชเขาจะได้นำไปใช้ได้สะดวกนะคะ หลังจากที่เราตำหรือว่าบดเปลือกไข่แล้วเรียบร้อยนะคะ30 ฟองค่ะคุณผู้ชมหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าน้อยกว่านี้เราก็ลดปริมาณลงนะคะ ของชูรสนะ30 ฟองแม่จิ๋มใช้2ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ คุณผู้ชมปลูกต้นไม้หรือว่าบอนสีนะคะต้นเล็กๆแคะแคะกันแกรนไม่แข็งแรงไม่โตค่ะ แบบนี้นะคะทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็โตเร็วได้ด้วยสูตรนี้ค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ มีแคลเซียมสูงนะคะ มีโพแทสเซียมเนาะทำให้พืชของเราโตเร็วแข็งแรงค่ะ เพียงสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ จะทำให้บอนสีนะคะ พืชผักโตเร็วแข็งแรงทันใจค่ะ นางไหมค่ะคุณผู้ชมใบเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมดูสิหลอดใหม่ก็หลอดใหญ่ด้วย ต้นแข็งแรงสุดๆเลยจ้า สีปราดค่ะ สีปราดเห็นไหมคะ สีสวยมากๆเลยคุณผู้ชมที่ปลูกบอนสีไม่แตกกอนะคะ แล้วก็ใบไม่ใหญ่ไม่สวยนะคะ มาใช้สูตรนี้กันดูค่ะ หลังจากที่เราทำปุ๋ยเปลือกไข่เรียบร้อยนะคะ นี่แม่จิ๋มทำไว้ทีละเยอะๆนะคะ ก็จะหา ที่เก็บนะคะ ที่มีฝาปิดมิดชิดนะ นี่จะเป็นโถแก้วนะคะ จะเป็นพลาสติกก็ได้นะคะ ต้นไม้จะงามจะสวยนะคะ เราต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะ แม่จิ๋มก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อ 1 ต้นต่อ 1 กระถางนะคะ เนี่ย คุณผู้ชมก็โรยลงไปเลยนะคะ ตรงไหนก็ได้ จะให้ดีนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะใช้ดินกลบนะคะ ถ้าดินเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ส้อม พรวนดินแบบนี้เลยค่ะ ก็เหมือนกับดินกลบไปในตัวนั่นแหละนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ควรที่จะปั่นหรือว่าตำหรือว่าบดให้ละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าพืชเขาจะดูดซับไปใช้ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วพืชของเราก็จะงามแบบนี้เลยค่ะ สีเขาก็จะเข้มสวยแบบนี้เลยนะคะ ว่าเปลือกไข่นี่เขามีแคลเซียมสูงนะ มีฟอสฟอรัสด้วยนะคะ ทำให้พืชของเรานะสีสันสดใสแบบนี้เลยค่ะ ฮกหลงขาวนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เขียวแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็สีชมพูเพราะว่าแม่จิ๋มเลี้ยงกลางแดดเลยนะคะ ครั้งแรกต้นเขาจะอ่อนแอไม่แข็งแรงเลยนะคะ ใบเขาก็จะแบบว่าเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย อันนี้เป็นใบเดิมนะคะแม่จิ๋มก็จะเด็ด ออกแบบนี้นะคะ เอาทิ้งไปเลยนะคะ ใบใหม่ขึ้นมานี่ไม่มีละ ไม่ไหม้แล้วนะคะ ใบแข็งแรงมาก จะให้สวยนะคะ เราก็ต้องบำรุงเขาให้แข็งแรงค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้แหละนะคะ1ช้อนนะคะ ทุกๆ15วันเป็นอย่างน้อยนะคะ ถ้าขยันหน่อยก็สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เพียง1ช้อนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมโรยรอบๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่พรวนดินก็ใช้กาบมะพร้าวอะค่ะ ทับลงไปก็ได้นะคะ กาบมะพร้าวจะช่วยรักษาเก็บความชื้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะคะ แต่แม่จิ๋มก็จะพรวนดินแบบนี้นะคะ เขาก็จะค่อยๆย่อยสลายนะคะ กินช้าๆแล้วก็นานๆค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเขาจะแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ หลอดก็จะแทงออกมาตลอดเลยค่ะ สีก็จะสวยด้วยนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะสีปราดนะคะ ว้าวโตเร็วมากๆนะคะ สีเด่นชัดสวยงามมากนะคะนี่ อันนี้จะใช้กาบมะพร้าวใช่ไหมคะ เราก็โรยนะคะ ลงไปเลยจ้า ต้นเขาจะได้แข็งแรงนะเห็นไหมคะ หลอดใหม่เริ่มออกใหม่แล้ว ตอนแรกนะคะ ต้นนี้นะแม่จิ๋มนะเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าทิ้งใบบ่อยมากนะคะทำยังไงนะคะ ก็เลยลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ เพราะว่าแคลเซียมเขาสูงด้วยนะคะ ก็ได้อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ 1 ช้อนเลยค่ะโรยเลย ให้ปุ๋ยเปลือกไข่เรียบร้อยนะคะ อย่างถูกวิธีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็รดน้ำตามเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีนะคะ สูตรไหนก็ตามนะคะ คุณผู้ชม ต้นไม้ของเราก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดเขาก็จะสวยนะคะ ก็จะโตเร็วแข็งแรงค่ะ ถ้าใช้ผิดวิธีก็เกิดโทษนะคะทำให้ต้นไม้ใบเหลืองแล้วก็ตายได้นะคะ ก็คือไม่ควรใส่เยอะมากเกินไปนะคะ ถ้าน้อยเกินไป ก็ไม่เห็นผลนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ชม ปุ๋ยเปลือกไข่นี้ดีต่อการบำรุงบอนสีหรือว่าต้นไม้มากๆเลยใช่ไหมคะทำง่ายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ต้นไม้ของเราถึงจะได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็ดีที่สุดงามที่สุดค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ